สวัสดีครับ สวัสดี พายไอแฟนคลับพายยอดรักวัดป่าเจียง วันนี้เราจะมาดูพิธีกรรม ไหว้พระครูประกรรม ที่วัดป่าอาเจียง
เดี๋ยวตัวแล้วอย่าง เรา นะช่วงนี้ก็เรา ไอ้ก็อันบุญที่ไอ้บนน่ะนะใช่ทำความทับเจ้าไอ้ คนขึ้นว่าเรา น้าแม่เองไงคุณไง
เดียว
เดี๋ยว
ใหญ่
นี่
ดูด่วนอย่างว่ามันเป็นผู้นำและนำนำเส้นวันเจ้า
ปี ปีกันที่
เขา
นี่ละ
ได้
ไปเรื่อง
ต้องต้องหลักที่การอย่าถือเด้อ คุ้มครองคุ้มครองนะเกี่ยวกับคุ้มครอง
พิธีกรรมของหมอช้าง
เรา วันนั้นเราเรียนแล้วก็ยายมาอยู่ มาเนี่ยจัดวัน กลับมาจัดก่อนงานจริง ว่า เออ
ว่าว่าว่า
เราเห็นได้ยากมันอยู่ได้
เจ้าที่จะว่าสมกว่า
สำเร็จเราอยู่แซ่นั่งไงไปใช่
ที่จะไปทานไหน
ตะกี้ก็ ดูปักหลักการนะ นะ เนี่ยไปลงตอนนี้ไปตอนนี้ ตอนนี้ไปดูลงตอนนี้เด้อ น้อยเราเราจะมาเนี่ย ตัวอย่างเนาะ จานจาน เป็นตัวอย่างที่ดี เมื่อเราเมื่อเจ้ายังมีต้องเห็นแล้ว
เป็นพิธีกรรมของหมอช้าง
ที่เปิด เนี่ย ข่าว อ่ามาจาเรากำลังจะที่จะแล้วมันเนี่ย
จ้าจ้าจ้า
กินเลยกินยาอะไรกินยากินยา
จ้า
ยา อัดเสียงตัวเองคนวันนี้
คำโคคำไทย
อัดเสียงไงอัดเสียงไงอัดเสียงไงเป็น จะอยู่แม่เนี่ยอัดเสียงไง
มวยทุกเมืองทองกับหน้าพกจ่าจ่าเอามวยที่ไป เราไม่เข้า กับในเมฆบนนาบนไหน กินแล้วก็ยกมือออก จ้า ในงานวัดงานป่า ประตูเข้าวัดประตูออกวัด จะแม่ธรณีกำลังคุ้มครองบนกระแต เปิดนาเลย ถ้าบุญมิถ้าเปิดเลย
สลับตรงตัวทุกคนรับนะไป
มีหลัก
บะเทไป
ไม่อยากจะไปโดนก็เป็น
เลย
จ้า
เดินทาง
จ้าไป
ที่โยม
เข้าประกำเข้าไม่เข้า
ที่มีพระครูประกำที่เมืองทอง
ตรวจ ก้อนแม่ก้อนเข้าประกำบรรดาจุลองหน้าเด้
สวด สวดเต้ยสวดเธอสวด
อจ้าหนึ่งนอน วันกระนำส่งเธอ
มาสวดตาบรรณาบรรลุ
จ้าจ้าแกคือวันเจ้าตลอดปลอดภัย
ที่ได้ เจ้าคุณครองกันเจ้าได้เลย
ครอบดูตะลุตะลุตะรอด
สวดโลกสวดโลกสวด ที่สู่คอยคุ้มครองเพียงพักเพียงพันเพียงขึ้นเพียงแสน
จะตุจาลาสุวันเจ้าเวลาออกกลับเด้อ
อย่าอ่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
วันโพเนี่ยจริงเออคุณศักดิ์สิทธิ์
ครองวันเจ้า
คุ้มครองต้อนรักษา
จริง อืม
ดูแล สร้าง
เราแล้ว
อ่อนบุญออกสบายน้องคุ้มครองมา
เอ๊ะ
เราดูแล้
ได ลา
คืน
ลาตุลาควาย
เราไหว้ จะไหว้คืน
ทุกลาลูก
วันวัน
ดูแลอ่อน
คอย
เจ้าโอ้
ดูแลเราคืน
คุ้มครองคนเจ้าเนี่ย
นำนำเป็น อันนี้ก็จ้าแล้วก็ลาตีก็ลาตีเด้อนี่เขามากำนี่ พอเจ้าแม่กูบนในกระเดียนนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี่ก่อน จ้าแล้วก็ลาตีก็ลาตีอยู่บนบนที่นี่ ดูแลปกปักรักษาเอาในเบิกไอ้บ้านไอ้โตลาน
เออจาเรือล่นเนี่ยนะป่าจาเรือล่นจุเออวันเจ้าคุณจ้าคุณวันเรือล่น
งานกี่งานที่รู้เรา
เอออันบุญจีอันบุญจี
งานของจังหวัดประเทศไทยงานของจังหวัด
ละคุณเย่
งานทั่วโลกเลยท่านนี่
ทั่วโลก ถ้าเราเผยไปเราเองได้
จีบนาก็อันกุนเทียบบือจีบนาก็อันกุนเห็นเจ็บเป็นแจงทุกอย่าง
เออยุ่งอยู่แล้ว
ทำนาแบบคุณจ้าบัว
เราต้องยุ่งแล้วว่าว่า
กีตาก็อันกุนเทียบบือตะตะกุนเราก็อันกุนเทียบ
คือเจ้ากล้วยจะนั่งทั่วเมืองทองเลย
เออ
ทุกคนเห็นจะต้องรู้เลยว่าเป็นชาวช้าง
ไปไหนไป
นะ
ช้างมากกว่าสุนัขไป
อะไรนะไปให้เจอคุณม่วงไปเมืองทองเนาะ โอ้ช้างก็สิ ไม่เจอคุณม่วงเราเมืองทองไปบางทีนะนะ น่าสงสารไปได้ไปทอดทอด
คลิปนี้ก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับ ช่องพายยอดรักด้วยนะจ๊ะ ร่ำรวยทุกๆคน สาธุ สาธุ สาธุ
ไม่